ละเมียเอ๋ยเมีย ตัดสินใจเสนอลาให้ลูกเขาเอาขึ้น เอาผู้ทุกนี้ละลาสิมาสอนดอกห่วมน้อง ต่อไปเด้อแม่กำก่อนสิเพิ่นว่าพามีเงิน บ่าวพามีเป็นคนจนแต่สู้ทนหลายปีแล้ว สิพาลูกเขาใส่คือแก้วแววไม้สิใส่ซอง เงินก็มีพอใส่ ต่อไปนะหากสิมี เจ้าบ่มักบ่
คอยบ่ได้มาคอยบ่เอาแท้ๆคนทุกข์คนยากนี่มันบอกบ่ฟังก็บ่ต้องเอามันอยู่เฮือนอีลานี่ อีลูกบ่มักดี อีมักทุกข์มักยาก อีบอกบ่ฟังความ แม่นบอก เจ้ามากจะกระแตงจะกระอยู่กับลูกคอยสีนี้เองเท่า
เจ้าสิไปใส่
หาผัวใหม่ผมมันหังมันมีพุ่นละเนาะ ไผสิอยากมากัดก้อนเกลือกิน ทุกข์ยากเอาแท้เอาว่าคู่มือนี่เจ้าเบิงดูนี่อีหยังก็เป็นเงินเป็นคำซื้อ โอ้ยบ่ได้ดอก พอดีมันเอากันลงเหวเลยได้เท่า คันบอกบ่ฟังน่ะแม่นเจ้าอยู่กับมันละข่อยสิหนีเองข่อยสิเอาผัวใหม่ละได้นี่ ข่อยจะไปคีรีโวพุ่นเด้
เอา ลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่เจ้าน่ะเลือกคนหังตังมีแล้วล่ะ เออว่าบ่าวฟ้ามีน่ะมันเป็นคนทุกข์คนยาก เพิ่นว่าคนเผาทานขายเป็นชีวิตทุกข์มาแต่ยังน้อยเป็นกำพ้อยกำพร้าพ่อแม่ป้าหนีจากไอ้บัด พ่อแม่ภาคตั้งแต่น้อย ป่านนี้ยังบ่เห็นเด้เป็นตาลุโตนอยู่ว่าพ่อจะให้เอานี่ล่ะลูกเจ้าสิว่าจังใดล่ะคือแม่จะว่ามักคนหังตังมี เออแต่ว่า พ่อนี่บ่ได้มักดอกพ่อมักบ่พามี ขันเจ้ามักอดีเจ้าเอาเคยเจ้าไปน้ำรถ แม่มัน มาเอาเคยก่อน เคยผู้เจ้าเลือกไว้นะ เออ แม่มันเอ้ย เอาเคยผู้เจ้ามักไปเดี๋ยวนี้เออ เออ เออให้สู้เอากันรถอืม เอาล่ะสิว่าจังใดล่ะสองคนเนี่ยพ่อน่ะตกลงเห็นดีแล้วแม่เจ้าหนีจากแล้ว หนีแล้วตั้งแต่ดนละเด้แม่เจ้าน่ะเพิ่นบ่มักแต่คนทุกข์คนยากแล้วแต่ลูกตัดสินใจเด้อลูกเด้อ
โอ้ยว่าบ่าวพามีเอ้ย แนวใด ก็ตัดสินใจ แล้ว พ่อแม่ก็ไล่หนี
ให้คำหล่าตัดสินใจเบิ่งเด้อน้องหล่าเอ้ย ว่าสิฟังความพ่อแม่หรือว่าฟังความอ้าย ให้น้องหล่าเว้ามา
อ้าย
คิดคักละบ่อีหล่า ก่อนเจ้าสิมา ใช้ชีวิตร่วมกับอ้าย มันลำบากเด้อน้องเอ้ย
เสด็จแม่ เสด็จแม่เพคะ บ่ให้เอาอีหลีบอกกับไอ้พะมี่นี่แม่ อ้าย สิบอกอีแม่ว่าจังใด
ก็อยากให้น้องตัดสินใจเบิ่งเด้อคำหล่าเอ้ย คันเจ้าเอากับอ้าย ให้เจ้าแนมเบิ่งอนาคตข้างหน้า ว่าเจ้าสิพ้อหยังแหน่
แต่เฮามีลูกนำกันเลยเด้
ผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
กระเทย
โอ้ยบัดนี้เนาะ ก็ให้น้องหล่าตัดสินใจมาเด้อว่าสิว่าจั่งใด
เอาได้เลยกันแนวเนาะ ลากะสิอยู่น้ำอายล่ะ
ถ้าพ่อแม่น้องหล่าบ่มัก สั่นเฮาก็พากันไปปลุกกระตูบน้อย แคมห้วยหองเนาะหล่ะเนาะ พากันตัดฟืนเผาถ่าน
เอาจังซั่นบ่อาย
แม่น
ผู้ใดสิหาเงินเลี้ยงลูกล่ะบัดนี้
ก็หานำกันแล้วน้องหล่าเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
แม่ก็พ่อก็ไล่ออกจากบ้านแล้วอายเอ้ย
แม่น เพราะว่าพ่อกับแม่น้องเพิ่นมักคนหังคนมี
ลาบ่มีไผแล้วเด้อาย
อ่ะ จั่งใดก็เฮาก็ตัดสินใจสิใช้ชีวิตร่วมกันเนาะล่ะเนาะ เฮาก็สิพากันไปตัดไม้เผาถ่านนำกันเนาะบัดนี้เนาะ น้องหล่าตัดสินใจคักแล้วบ่
หันซ้ายหันขวาก็หาพ่อกับแม่ก็บ่เห็น เพิ่นก็ไล่น้องออกแต่บ้านแต่ซองละอายเอ้ย สิให้น้องเฮ็ดจังใดน้อคันบ่ตัดสินใจไปกับอาย
ให้น้องหล่าคิดคักๆเบิ่งเด้อว่าสิเลือกอยู่กับพ่อกับแม่บ่หรือว่าสิไปอยู่นำอ้ายพุ่นแหละเนาะ แต่ว่าอ้ายบ่มีอาชีพการงานนะเนาะกันไปใช้ชีวิตอยู่กระท่อมปลายนาพุ่นเนาะล่ะเนาะ
แนวนั้นบ่อาย
โดยไปใส่ล่ะ อดทนเด้อล่ะเด้อเฮ็ดจั่งใด
พ่อกับแม่ก็บ่เฮ็ดแล้ว
เดินทางมา
บุญนำพาและวาสนาจึงได้พบกันงานประเพณีสวงเฮือสวรรค์เฮาได้พบกันบ่าวมุกดาหาร สองเฮาเว้าจาสื่อภาษาไทยลาวหูกัน ผาสานหัวใจ สองดวงแสน รรค์ตั้งแต่วันนั้นผูกพันเลยมา ม่วนซื่นสุขสมพากันเที่ยวสมทั่วงานวันนั้นพาเบาเจ้าไป ไว้สาดยิ่งหังอันเป็นมิ่งขวัญสาวเมืองสวรรค์ พร้อมให้สัญญาว่าสิจริงใจ ต่อกันและกันเฝ้ามุกดาหารสาวเมืองสวรรค์สัญญากันบ่มีวัน ขาดถึงแม่น้ำของจะเป็นเขตแดนกันไทยกับลาวแต่ความฮักสองเฮาอย่าได้มีสิ่งใดขวางกัน ใจเฮามันคงดังขัวข้ามของให้เราเสื่อมกันสวรรค์เขตกับมุกดาหารสานสายสัมพันธ์หากันยาวนาน เมื่อสุริยาอ่อนแสงคอยตามลับกายฝั่งของคงได้เวลาที่เฮาทั้งสองต้องจากกันไป ห่างไกลแล้วน้อง วันอายกับบ้านน้องนี้ไปส่งหอดานต่อมอฝากสัญญา ให้อายของ ถึงแม่น้ำของจะเป็นเขตแดนกันไทยกับลาว แต่ความฮักสองเฮาอย่าได้มีสิ่งใดคง ใจเฮามันคงดังขัวข้ามของให้เราเสื่อมกันสวรรค์เขตกับมุกดาหารสานสายสัมพันธ์หากันยาวนาน เมื่อสุริยาอ่อนแสงคอยตามลับกายฝั่งโขงคงได้เวลาที่เฮาทั้งสองต้องจากกันไปห่างไกลแล้วน้อง วันอายกลับบ้านน้องนี้ไปส่งหอดานต่อมอฝากสัญญาใจให้อายของคอน้องนี้ยังรอ บ่าวมุกดา